สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Shadow of Colossus นะฮะ ไปแล้วทั้งหมดเจ็ดตัว ภาคนี้จะเป็นตัวที่แปดนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ หางมันมีของแข็งอยู่ในป่า โอ้เกาะกำแพงอีกต่างหาก อือหือ ไปอาก็ รู้สึกว่าชอบขึ้นมาฝั่งซ้าย นี่ไงอาโกรไป <laughs> กว่าจะขึ้นได้ ไป แถวนู้นเหรอ ไป ดูวิวครับ ไปไปไป โอเค จะถึงแล้วเหรอ อืมอ๋อนกพิราบ เฮ้ยเข้าถ้ำทางนู้นเปล่า น่าจะเข้าถ้ำทางนี้เนาะ โอเค ลองเข้าไปดู โอ้โหโห อ้าวทางตันเหรอเนี่ย อ๋อไม่ตันฮะ อ่าอาโก้ วิ่งสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแถวนี้เหรอ ไม่ต้องมาถูกเปล่า มาถูกทางไหมเนี่ย มาได้ไหมเนี่ยอาโก้ อือหือ แถวนี้เปล่า ใช่ปะวะ ลองว่ายน้ำข้ามไปดู โอ้อาโก้มาได้แล้ว อือฮึ ใช่ไหมเนี่ย อบอบอบ อืม ใช่หรือเปล่าไม่รู้แฮะ สงสัยแต่ว่าจะขึ้นไปยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไงมีปีนขึ้น โอเค โอเค อืม ฮึบ โอเค ว้าว อืม เอาละ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ทำไมมาอยู่ในที่แบบนี้ โอ้ อืม โอ้ยเพลงตัวนี้ดูน่ากลัวกว่าตัวอื่นแฮะ โอ้สูงมาก สูงมาก ขอลงไปอีกหน่อย อืม ลองดูสิ ยิงตรงไหนเนี่ย อ่า โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้โหมีไอร้อนด้วย พลังลดด้วย ไหนละ โอ้ปีน ปีนมาแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ ไหนอีกอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ อยู่ตรงนี้โอ้โหทำไม นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยหล่นหล่นหล่น หล่นเว้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบไป <laughs> ผมจะกระโดดลงไปข้างล่างโอ้โหจะทันไหมเนี่ย โอ้ยทันไหม เฮ้ยสงสัยจะไม่ทันฮะ เฮ้ยโอเคยังทันอยู่ คาดว่ายังทัน ทำยังไงเนี่ยโอ้โอ้โอ้ ว้า ไม่ดีละไม่ดีละถอยก่อนถอยก่อน ใหม่ต้องรอใหม่ลองดูใหม่ เมื่อกี้คงจะสูงไปนะฮะ สักตรงนี้แล้วกันเนาะ ไหนละ นี่แน่ โอ้ตรงนี้ร้อนร้อนอยู่ไม่ได้ โอ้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  นี่แน่ อย่าเพิ่งหันมา โอ้โอเคมีชะงักด้วยฮะ หล่นไหม หล่นแล้วไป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  ถือดาบไปรอ <laughs> จุดอ่อนเจ้าอยู่ไหนเนี่ย โอเค เห็นละ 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 อืม อุ้ยไม่ลด ไม่ลด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกล้องมันงี้เนี่ย โอ้โห โอ้มันมีจุดอ่อนเดี๋ยวก่อน ว้าย ไหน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  ดาบพิเศษจงบอกข้าเถิด จุดอ่อนมีอยู่ตรงไหนบ้าง สแกน สแกนทั้งตัว <laughs> โอเค ธนูส่อง ว้าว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  โอเค โอเค ขึ้นมาละ อืม ตรงนี้ โอเค ไฟหมดละ อย่าพึ่ง โอเค เยี่ยม โอ้โห เกือบไป นี่แน่ ไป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  <laughs> นอนหงายท้องน่ารักเชียว อ่า โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย หงายไวจังเลยวะ <laughs> ยิงข้างล่างนี่ไม่เป็นผลนะ ไม่มีผล เอ๊ะ รู้สึกว่าตอนแรกมันจะกิ้ง หมายถึงว่ามันหงายท้องนานกว่านี้นะ เพราะว่าผมอยู่สูงป่ะ เดี๋ยวลองสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งสิ เอ้า ยิงไม่โดนอีก อยู่ตรงนี้พ่อหนุ่ม ทางนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา นี่แน่ นี่แน่ ลมไหม ลงไหม ล่วงจ้า ล่วงจ้า โอเค กระโดดลงอย่างนี้เลย ทุ่มทุนสร้างชวับ โอเค โอเค อืม อืม โอ้ย เลือดกระฉูด โอ้ โอเค แผนเดิม หนึ่งชั้น สองชั้น โอ้โห อยู่บนนี้ ขึ้นมายัง โอ้ย ดูท่าทางไม่ขึ้นมา โอ้ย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 ร้อนร้อนร้อน กำ ตรงนี้ ขึ้นมา นิ่งนิ่ง นิ่ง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  นิ่งนิ่งหล่นลงไปซะหูพลังผม ไม่เหลือแค่นี้เนี่ย โอเค ทุ่มทุนสร้าง ไป ส่วนล่างมั่ง อืม ขอสักสามทีนะ สอง สาม แถมอีกทีดิ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย อ๋อ โอ้ ตกใจหมด จอย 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 โอเค เฮ้ย มาอีกแล้ววิ่งหนี อย่ามายุ่ง หนีทุก part นะครับ แต่ก็ไม่เคยพ้น เอาละขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามต่อตอนหน้าด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ โอ้รอบนี้มีเสียงพูดแฮะ